ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ เรื่องการปลูกถั่วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นะครับ หลังจากที่เราปลูกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ถั่วก็ กิโลก็ซื้อขายกันอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ หนึ่งกิโลก็แปดสิบบาท ก็ นะครับ นี่ครับ ก็ราคาค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่า เวลาเราออก ผลผลิตจริงๆไม่รู้ราคายังอยู่ขนาดนี้หรือเปล่าครับ นะครับ เวลาขึ้นค้าง ถั่วขึ้นค้างก็ใช้เชือกนะครับ เชือกก็ทำจาก ทางทางต้นปาล์มหรือทางมะพร้าวก็ได้ครับ เอาตัดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ แช่น้ำไว้แล้วก็พอนิ่มๆก็มาพันครับ พันกับหลัก ทำแบบง่ายๆครับ เวลาถั่วโตขึ้นมาเขาก็เชือกนี้ก็จะขาดเองครับ เชือกนี้ก็จะขาดแล้วนี่ครับขาดง่าย นะครับ ก็ปลูกหลาย ขุมอยู่หลายหลายต้นอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เวลาเก็บผลผลิตจะออกได้ เยอะไหมครับ เขาขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ จะออกจะออกผลแล้วครับจะออกฝักแล้ว นะครับยอดสวยงามมากครับ นี่ครับก็จะก็จะมัด มัดแบบนี้ครับ มัดให้ติดกัน แล้วเขาก็จะขึ้นเอง ทางนี้ก็กำลัง เจริญเติบโตดีครับตอนนี้ ช่วงนี้แมลงก็ลงบ้างเล็กน้อยครับ คือต้องพ่นยากันแมลงรอบรอบเดียวครับ นี่ครับงามดีครับ ส่วนบวบที่เราปลูกก็ ยังไม่ขึ้น เยอะ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบ ยังขึ้นไม่เยอะครับ นี่ครับบวบเหลี่ยม นะครับ นี่ครับ บวบเหลี่ยม บางต้นก็โดนแมลงกินบ้าง ครับ แมลงกิน ก็ต้อง ใช้ยากันแมลงสักนิด นะครับ โอ้ มาถึงนี่นี่ครับ หลักนี้ล้มครับ ไม่ได้ล้ม ครับส่วนต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้ก็ กำลังแตกใบดีครับ แตกยอด นะครับ แตกยอดออกเกือบทุกต้นครับประมาณสองเดือน นี่ครับ ก็ลงออกยอดดี ครับ ในระหว่างที่ ทุเรียนไม่ได้รับผล เราก็ ปลูกถั่วไปก่อนนะครับ ปลูกได้หลายรอบ ทุกครั้งทำรอบเดียวแล้วก็ได้หลาย ครั้งอยู่ ตอนนี้ครับ ทุเรียน โตแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้ว นะครับ ออกได้นะ นะครับ ส่วนทุเรียนต้นใหญ่ก็ออกลูกเยอะครับออกดอกเต็มไปหมด นะครับ ที่ดินแห้งๆนี้เราก็ พ่นยาเมื่อเช้า เราเลยไม่รดน้ำครับ ปกติอ่าจะทิ้งไว้สักหนึ่งวันสองวันก่อนแล้วค่อยรดครับ เพื่อให้ยาได้ประสิทธิภาพเต็มที่ ครับ ทิ้งไว้นะครับ ออก ยอดเยอะ นี่ก็งามเกือบทุกต้น ต้นนี้ก็น่าจะมีแมลงกินบ้าง นะครับ ครับยอดงามมากครับ แล้วก็ต้นทุเรียน ครับชมชมสวนถั่วกันครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับ รับชม แล้วก็ อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนเวลาถั่วขึ้นค้างเต็มไปหมดนะครับ จะสวยงามมากครับ นะครับ เราใช้เชือกมัดเอา ขึงเชือกเอาแบบนี้ครับ แล้วก็ฝักถั่วก็จะย้อยลงมา ดูสวยงามครับ และท่านก็ ติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ